สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทายาทใบหยกคนที่สองมาแล้ว บุ้งใบหยกประกาศข่าวดี ตั้งท้องทายาทตึกใบหยกคนที่สองแล้ว บุ้งใบหยกประกาศข่าวดี ตั้งท้องทายาทตึกใบหยกคนที่สองแล้ว ลั่นปีนี้เด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิงสำหรับเวฟสาลินบางยี่ขัน และบุ้งสถี หรือที่รู้จักกันในนามบุ้งใบหยก ทายาทตึกใบหยก ที่ทั้งคู่มักจะมีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นประจำ ปัจจุบันเวฟสาลินและบุ้งใบหยกได้มีลูกชาย น้องบุญมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ทายาทตึกใบหยก และต้องบอกเลยว่าทั้งเวฟสาลินและบุ้งใบหยกนั้นออกอาการเห่อลูกแบบหนักมาก เพราะว่าผัดลงรูปกันรัวๆ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีเมื่อบุ้งใบหยก ทายาทตึกใบหยกท้องลูกคนที่สองแล้ว โดยทางด้านบุ้งใบหยก ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday ครับพี่บุญ ครบรอบสี่ขวบของพี่บุญ หนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมาย เปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่เข้มแข็ง เปลี่ยนจากเด็กน้อย เป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว และได้ทำให้แม่รู้จักกับคำว่ารักอย่างถ่องแท้ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณหนูที่ทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน สี่ปีที่ผ่านมา หนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลก เข้าใจความรัก เข้าใจคำว่าให้ และเสียสละ วันเกิดในปีนี้ แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัย ใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็น เป็นคนดีในแบบฉบับของหนู แม่จะเป็นกำแพงให้หนูพักพิง เป็นอ้อมกอดให้หนูซบ เป็นแขนให้หนูจับ เป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลง เป็นเพื่อนเมื่อหนูเหงา เป็นแม่เมื่อหนูท้อ เป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้ เป็นมือที่คอยผลักดัน สุขสันต์วันเกิดครับลูกบุญ หนูเป็นสิ่งมหัศจรรย์และดีที่สุดในชีวิตแม่ ปีนี้พิเศษหน่อยเด็กน้อยของแม่ จะได้เป็นพี่ชายแล้วครับ แม่รักหนูที่สุดเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ